ก็จะห้องเยอะ ห้องเต็มร้อยก็จะเยอะนะทุกคนนะ โอ้โห อย่าบอกนะว่า อ้าวสวยงามทุกคน โอ้โห สวยจัดนะ player ป๊อก8มาค่ะทุกคน บวกมาสวยๆ รอบนี้สูตรบอกไป banker ค่ะทุกคน บางห้องนะทุกคนนะสูตรก็จะมาช้า แนะนำว่าให้รอสูตรผ่านไปสัก2-3รอบก่อนนะทุกคนนะ ให้กราฟมันตรงกันก่อนนะเราค่อยลงนะทุกคนนะดูดีๆด้วยเด้อ อย่าสับสนนะทุกคนนะ รอบนี้สูตรบอกไป banker แล้วก็ไป banker 500เลยแล้วกันนะทุกคนนะ มา ขอสวยๆ โอ้โห แต้ม ขอไป สวยงามทุกคนบวกมาอีก 475 โอ้โห มาดิ อัตราการชนะ 93% ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาริเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมารีวิวตามสูตร AI บาคาร่ากันเหมือนเดิมนะทุกคนนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้อัตราการชนะอยู่ที่ 92% เท่านั้นนะทุกคนนะ วันนี้อัตราการชนะไม่เต็มร้อยเราขอมาแป๊บเดียวแล้วกันนะทุกคนนะ มา รอบแรกก็ player โอ้โห ตามสูตรอยู่นะ อ่ะ อัตราการชนะก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคน รอบนี้สูตรบอกไป player ค่ะทุกคน เราขออัดไปที่ player 300เลยแล้วกันอ่ะมีเศษ 40อ่ะไปค่ะ วันนี้สูตรอัตราการชนะน้อยนะทุกคนนะ เราขอเล่นแบบไม่กี่ไม้แล้วกันนะ เพราะว่า วันนี้สูตรค่อนข้างแบบว่าอัตราการชนะน้อย หลายห้อง มันเป็นแบบช่วงๆนะทุกคนนะ ถ้ามันสับไพ่ใหม่ก็จะห้องเยอะ ห้องเต็มร้อยก็จะเยอะนะทุกคนนะ โอ้โห อย่าบอกนะว่า อ้าวสวยงามทุกคน โอ้โห สวยจัดนะ player ป๊อก8มาค่ะทุกคน บวกมาสวยๆ รอบนี้สูตรบอกไป banker ค่ะทุกคน บางห้องนะทุกคนนะสูตรก็จะมาช้า แนะนำว่าให้รอสูตรผ่านไปสัก2-3รอบก่อนนะทุกคนนะ ให้กราฟมันตรงกันก่อนนะเราค่อยลงนะทุกคนนะดูดีๆด้วยเด้อ อย่าสับสนนะทุกคนนะ รอบนี้สูตรบอกไป banker แล้วก็ไป banker 500เลยแล้วกันนะทุกคนนะ